เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Forza Horizon 5 นะครับ และตอนนี้เราก็อยู่กันกับรถ RX-7 นะครับ Mazda RX-7 นะครับขนาดตัวถัง FC3S นะครับ
In 400 meters,
ทุกคนที่ดู
turn right.
Initial D ก็คงจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีครับ เป็นรถของทาคาฮาชิเรียวสุเกะนะครับ
Turn right.
คันสีขาวนะ แต่คันนี้เป็นสีเหลืองนะครับ เพราะว่า ผมไปซื้อมาในห้องประมูลนะครับ เขาทำมาแล้วนะ เป็นสีเหลืองด้วยนะครับ
Arrived at your destination.
เดี๋ยวเราลองมาดูกันดีกว่าว่าคันนี้มันทำอะไรไว้บ้างนะครับทำไมมัน จวดจ้าดขนาดนี้นะครับ ดูสิ ไปครับไปดูกัน เอ๋ ยังไม่เห็นทำอะไรไว้เลยนะครับ คงจะไปเอาจูนมา นะครับ เพราะฉะนั้นในเมื่อยังไม่ทำอะไรนะครับ เราก็ จะจัดการ ทำมันให้สุดเลยนะครับ ไป
Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid.
แล้วก็เสร็จเรียบร้อยครับ ติดตั้งอุปกรณ์ จาก 200 แรงม้าครับ เพิ่มขึ้นเป็น 485 แรงม้านะ แล้วก็เสร็จเรียบร้อยครับ นี่ก็คือรถของทาคาฮาชิเรียวสึเกะจากทีมเรซันนะฮะ <coughs> สมัยก่อนนี่เขาต้องมีชื่อทีมนะครับ เป็นฟอนต์ธรรมดาธรรมดาติดอย่างนี้เลยนะครับ โอเค มันก็สวยในยุคของมันนะ ตอนนี้ก็ยังสวยอยู่นะครับ เสียงเครื่อง แสดงว่าเมื่อกี้ไม่ใช่เครื่องเดิมนะครับ นี่เครื่องเดิมของเขาเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เป็นไงบ้างฮะ ก็ดูจะคุมง่ายกว่าเมื่อกี้นะ กี้น่าใช้เครื่อง 2J นะครับ เลยแรงไปหน่อย นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปขับลงเขากันดีกว่านะครับว่า อาการจะเป็นยังไงกันบ้างนะ อาการเป็นยังไงไหนบอกมาสิ ไปกันครับ มาครับ คืนนี้เรามาลงเขากันนะฮะ หลบทางให้คนอื่นก่อนดีกว่า ให้ไปก่อนเลย เราจะยืนดูอย่างนี้นะ ไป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  ไปมั่ง เดี๋ยวต้องทำใหม่ซะแล้วสี่ด่านนะฮะ ลงเขานะครับ มั่วซั่วตัวเหลนไปหมดเลยตอนนี้ โอ้มีแต่รถ รุ่นเก่าๆทั้งนั้นเลย ส่วนใหญ่เป็นรถญี่ปุ่นนะฮะ เอาละโอเคดูคนค่อยๆลงเขากันไปทีละคันทีละคันนะ แหมบรรยากาศดี อุ้ย86คันเมื่อกี้เร็วมาก ไปครับตาม86ไป โค้งแรกเกือบไม่รอดแล้วนะ เมื่อกี้พุ่งไปอย่างเร็วเลย86นะฮะ86ร้านเต้าหู้ครับแซงตรงนี้ครับไป เจอรถของทาคาฮาชิ เรียวสึเกะนะ จำชื่อไม่ค่อยได้ ชื่อมันคล้ายๆกันไอ้สองพี่น้องนี่เรียวสึเกะกับเคสึเกะนะฮะ มาครับเหมือนจะตาม ไม่ทันเลย โอเค ความท้ายปัดนี่ ความท้ายปัดนี่ แซงครับ ทางช่วงนี้มีสลับขึ้นลงบ้างนะ ใกล้จะถึงทางลงแล้ว ค่อยๆตามไปครับ Honda NSX กับ Mitsubishi Eclipse มาแล้ว ลงเขาด้วยความเร็ว200กว่าเบรกไม่อยู่ ชนไปครับ มาแล้ว เจอรถของ DK ด้วยครับจากเรื่องโตเกียวดริฟต์นะ Fast and Furious นี่ มา โอเคครับ เบรก ลงข้างทางตลอดเลยเรา เทียบกับ86แล้ว86คุมง่ายกว่า เยอะเลยนะครับ แต่คันนี้มันแรงกว่า โอเค นำมาได้แล้วนะครับ ตั้งบอร์ดไว้กากมากๆเลย โอ้โหสไลด์ มาครับ ทางไกลมาก สงสัยต้องสั้นกว่านี้หน่อยนะ นี่ก็ดูลีลาการเข้าโค้งของ RX-7 FC กันนะ แต่รถเขาเท่จริงนะ Mazda เนี่ย ทำออกมาดูสปอร์ตสุดๆใน Mazda ยุคนั้นนะครับ โอ้โห อะไรกันนี่ เท่จังน่ากดปุ่มถ่ายรูปเมื่อกี้นะ ถึงโค้งหักแล้ว ตัวยูนะครับตัวใหญ่ มาครับ เบรก ไปกันต่อ มาครับ เท่อยู่เหมือนกันนะเนี่ย โอ้โห เครื่องโรตารี่ครับ แต่ไม่รู้สเปคนะ ยังไม่ได้อ่านทำการบ้านมาเลยนะ มาเล่นเลยนะ กว่าจะได้คันนี้มา นั่งประมูลอยู่นานเลยทีเดียวนะ เห็นมีคนเริ่มขายแล้วนะเพราะว่า มันมีภารกิจให้ทำอยู่ครับได้รถคันนี้ฟรีนะ ซึ่งผมก็ ไม่อยากทำนะ เมื่อยนะครับ ก็เลยไปซื้อมาแล้วกันนะ มาครับ ใกล้ถึงทางลงทาง ใกล้ถึงเส้นชัยโอ้ยเกี่ยวไป ไปต่อครับ มา โค้งนี้ไฟเยอะ โอ้โห อย่างเท่ แหม เรียบร้อยครับ เรียบร้อย มาครับก็เสร็จเรียบร้อยกันไปครับกับด่าน downhill นะครับ กับ Mazda RX-7 ปี 90 นะครับ ก็เดี๋ยวลองไปวิ่ง street race ดูดีกว่านะครับเจอรถหลายๆแบบนะครับว่าจะสู้เขาได้ไหมนะครับ400 กว่าม้าเท่านั้นนะ เครื่องโรตารี่นะครับ ไปครับไปดีกว่า มาครับมาเจอกันกับ street racing นะครับ ดูซิว่ามันจะเป็นยังไงเจอกับรถคันอื่นนะอาจจะมีซุปเปอร์คาร์ด้วย มีซุปเปอร์คาร์ไว้อย่างที่คาดนะครับไป มาครับ แรงม้าค่อนข้างน้อยนะครับถ้าเทียบกับรถในนี้นะ มาเบรก มาครับ ไปครับไปไปไป โค้ง มา โค้งครับโอ้ที่หนึ่ง ที่หนึ่งครับ Lamborghini Tecnica สีเขียวอีกแล้ว โอ้ยรถชาวบ้าน โอ้โหเกือบหลุดเกือบหลุดโอ้โหแต่รถเสียการควบคุม ยกซ้ายยกขวายกซ้ายยกขวาเลย ไปครับ เทคนิก้าโดนแซงไปแล้ว โค้งประจำครับไม่หลุดนะรอบนี้ อุ้ยเสียชนรถ ไอ้นี่แทนครับ เชฟโรเลตนะ ไปชนรถชาวบ้านเราไปชนมันอีกทีนึงนะ ขับรถไม่ระวังเลย มาครับที่ Lamborghini ไปแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ย เกือบไม่รอดนะ ไปต่อครับ ไปกันต่อ ตรงนี้ต้องเบรก สไลด์ สไลด์ จี้ตูดมาแล้ว แลมโบ มาครับ โอ้โหเกือบหลุดสไลด์ยาว สุดยอด มา200กว่าครับ200กว่ากิโลเมตร234 35 39 40 200กว่าไปแล้วครับที่เกียร์7โมเครื่องมาเต็มที่ยัดเทอร์โบเข้าไปด้วยนะครับ มาครับแซงไปแล้ว ยังไม่แซง ยังไม่แซงนะครับ ต้องเบรกหน่อยนะคันนี้ ท้ายมันปัดอยู่ ถามว่าปัดแค่ไหนก็ ทะลุออกไปเลยนะครับเอ้ามาเลี้ยวอะไรตอนนี้วะคนกำลังแข่งรถนะครับ ไปต่อ ถอนกลับมาเกียร์5แล้วดิฟเข้าไป เรียบร้อย เอาละครับก็เสร็จเรียบร้อยกันไปนะครับกับ Mazda RX-7 นะครับ FC3S นะครับ เป็นยังไงกันบ้างนะครับก็ขอคนละ1ไลค์ถ้าใครรัก Mazda RX-7 นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วจะกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ